ครับ สวัสดียามเช้าครับ พบกับผมมานาสตอรี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าที่บ้าน เอาพ่อสวัสดีพ่อ กาแฟหรือยัง
ไม่กินกาแฟ
บอ ไปกินกาแฟบ่เนี่ย
แมน
อ๋อ
เอา
แก้วประจำตำแหน่งแก้วอยู่ไสล่ะ
ถึงว่าตั้งผู้ใช้ผู้ใช้
เอาไปใส่แล้ว
แก้วจะสีหยังก่อน
จะสีขาว
เอากาแฟอีพอมาผสมโอ้ตัวนี้คือโกงผักเลย
นี่เอา
เอาบ่ทายวิซ่าเลย
เอานี่ หากาแฟก่อน
ใส่ใส่ยายเอามากินนะ ดีว่าข้างยาย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆเนาะ นี่ก็หุงข้าวหุงปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็ตื่นแล้ว
ก็แม่ใส่น้ำได้เลย
แอดก็ ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เริ่มเดินคล่องแล้วนะครับ อาการปวดก็ลดน้อยลง อาการปวดก็เริ่ม ลดน้อยลงนะ การเดินก็เริ่มคล่องขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังเจ็บแป๊บๆอยู่ นะครับ
ช่วยแล้ว ก็ไว้เติมชุดใหม่ก็ได้ พอสูงเศร้า
ไทยหลาย
เห็นแก้วหรือเปล่าพ่อ
อืม
เขาข้างในเขาข้างในทรายอยู่เขาในเขาเก่า เขาร้ายเลยผมกินรถดึก ท้อง
พ่อก็ เช้ามาก็ชงกาแฟนะครับ ตอนนี้แอดก็เดินปั๊บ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 ตอนนี้ฮะเดินสบายแล้วตอนนี้ฮะ อาการก็ดีขึ้นครับ อาการล่าสุดดีขึ้นมากๆนะฮะเดินได้ คล่องอยู่นะฮะแต่ว่ายังมีอาการเสียวสันหลังแป๊บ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 อยู่นะฮะตอนนี้ อันนี้ก็ไอ้โจ๊กเกอร์นะฮะ นอนธรรมดาโลกไม่จำครับต้องนอนบน โต๊ะเลยนะครับ เสียงอะไรอ่ะ
โทรศัพท์มือหน่อย มันต่างเวลาตึกปลุกมัน นี่ของยายดม
จะทำอะไรอ่ะ
เขาขมอ่ะกาแฟเธอขมหลาย
โอ้กุญแจไว้ใส่
เอา
ตัว
มันก็พอดี
โอ้ยหัวพุ่นอ่ะโอ้ยโยนทอมพุ่นอ่ะ
คือกระทำบ่
เออ ลูกค้ากัน เอาคนให้คน
มึงเบิ่งมา
ไปใส่แม่
ไอ้บัตร
ไปใส่บาทบ่ แล้วยังไปใส่บาทได้จะเข่าบ่
กินไปอยู่ร้านค้า
ไปเพิ่นนี่แหละ
บ่ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ใส่บาตรกันนะครับทุกคน
ท่านเขาเจ้าบ่สวยหรอกนี่เรื่องพริกผงเขาเจ้าเนี่ย
เอาใส่เขาเลย
มาหกเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากวนให้แม่ไปโลด
เดี๋ยวก็จะเดินตามแม่ไปนะฮะ
โลกไก่ที่ทำผู้สูง
เดินได้ไกลอยู่วันนี้วันนี้มีเรี่ยวมีแรงอยู่ ต่างกันจากวันแรกวันนั้นจะเดินตามไปตามไม่ถึง
มา มาสิไปนำมัน มา
นี่ก็ก้าวได้ก้าวได้เยอะๆอยู่นะทุกคน อัปเดตอาการเดินล่าสุดนะฮะ
มีไทย
ตอนนี้แอดก็ประมาณนี้ทุกคน
เอ้ามาสิออกนำมัน
ประมาณนี้การเดินก็ประมาณนี้แหละ นะครับได้อยู่ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆนะ เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ ครับแล้วก็ กลับไปถ่ายทำ ไปทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู เจ้าสำลีนะฮะ กับเจ้าโบเกอร์นะฮะ โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ โอ้โหนะ เราจะตามแม่ไปใส่บาตรกัน บ้านก็จะอยู่หน้าโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนบ้านเราทองรางนะครับ
ดึงขึ้นได้สูงทำให้เห็นแต่ดัก
อ๋อ เอาอันนั้นเขายังยังแม่แม่แม่ ฮะ รถขายยัง อ๋อตลาดนัด ไป ไปดูแม่ใส่บาตรกัน วันนี้ก็เดินได้ ไกลแล้วครับตอนนี้นะ แขนขาก็มีเรี่ยวมีแรงแล้วนะดีขึ้นเยอะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่ให้แอดนะครับ สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นแล้วครับ นี่ครับก็วิถีชีวิตคนอีสานเนาะ ก็ตามกาลเวลา สมัยที่แอดเป็นเด็กถนนเส้นนี้จะอยู่ประมาณนี้อยู่ ประมาณพื้นโรงเรียนเนาะตอนนี้ถมขึ้นเรื่อยๆ จนสูงกว่าพื้นโรงเรียนแล้ว นะถนนสูงกว่าพื้นโรงเรียนนะ สมัยก่อนเนี่ย ขึ้น ขึ้นมาเยอะเลย ตอนนี้แม่ก็ไปซื้อของใส่บาตรนะครับ
ไปก็ไปถามย่างค่ะ บ่
จะใส่บาตร
ใหญ่แล้วไป
เอ้าได้ยังใส่บาตรแล้วไหม
ซื้อไก่ย่าง
อ๋อซื้อปิ้งไก่ไปใส่บาตร
เออ
เออคนป่วย
มันให้หน่อย
เป็นไง
อ๋อดีขึ้นแล้วครับผม ย่างย่างได้แล้ว
ว่า
นะฮะดีขึ้นหลายหลายเติบแล้ว
ไปแน่ละล่ะว่าที่
ครับย่างได้แน่แล้วครับผม ดีขึ้นแล้วฮะ
ได้ไปเฮ็ดงานอีกละเนาะ
ว่า
ครับ
อยู่ผู้เดียว
อันนี้ก็เพื่อนบ้านก็จะทักทายกันประมาณนี้ฮะ ถามไถ่
ไป
อยู่ดีสบาย
เออ บ่บ่สำบายปานใดดอกเป๊ะๆปะๆน่ะโอ้เจ้าไปเจ้ามาเจ้าก็เลยมาอยู่นำมัน
ไปได้มาได้อยู่
ทวีนำคือเก่า
เนี่ย
โอ
แต่ว่าบ่ปวดขาทุกวัน
้ วัดตัวเป๊ะๆปะๆอยู่หั่นน่ะ
เออบ่ได้บ่ได้ไปเรียนมันยากอยู่
เออ บ่แข็งแรงคือเจ้าเด้เจ้ายังแข็งแรงย่างได้ย่อยๆปลูกมันปลูกเปียกอยู่
คือว่า
เออเวียกบ่ได้ได้ไงเอ้ยบ่คือเจ้าเด้ แต่ละอีหน่อย อีหน่อยมันมาใส่บาตรสิบ่น้อยมาพี่น้อย เออ
เอาขึ้นมาใส่อยู่สี่แยกนี่แม่เพิ่นบ่ผ่านทางใดเพิ่นหม้องหม้องเพิ่นผ่านบ่นี่
เออ
ปกติพระเพิ่นบ่ย่างผ่านหน้าบ้านบ่
บ่แล้ว
เพิ่นสิย่างมาทางไหนนะ
ย่างมาตั้งพุ่นน่ะมานี่เพิ่นก็ไปนี่
อ๋อบ้านนี้ก็เรียกว่านี่อันนี้พระวัดใดนี่
อันนี้วัดหมู่ไปบวชน่ะ
วัดวัดหยังวัดลาวอุดมบ่
วัดป่วยพุ่นน่ะ
อ๋อวัดปู่ไอวัดชัยอุดม
เออ
เอาแล้ววัดทางนี้เพิ่นบ่เพิ่น
มาก็ไปนี่ละ
อ๋อเพิ่นก็สิสิคนละเส้นทางบ่จั่งใด
เออเพิ่นก็ไปนี่นี่เพิ่นก็เลี้ยวนี้
อ๋อ
เสียโอ้ยเสีย เสียไม่ก็ยากมันเข้ามาแล้วไง
อันนี้อันนี้วัดชัยอุดมวัดปู่ไอปู่ไอมาเพิ่นย่างบิณฑบาตบ่
เออน้อย เอาพี่ อ้าวก็ใส่วัดป่าแล้วตัว
อ๋อ เพิ่นสิย่างมามามาแถวเดียวกันแต่บ่ได้สิแยกกันหม้องนี้บ่
เออเอามาคนละเทียนนะ
อ๋อคนละเที่ย
โอ้ยปวดขานั่งปวดขา
อันนี้ก็ เนาะก็จะมี นะ ตามันก็รอบิณฑบาตเราใส่บาตรเหมือนกันเนาะตอนนี้ก็ จะเป็นจุดๆประมาณนี้ฮะ จุดบริเวณนี้กับตรงหน้าบ้านของ ของแอดนี่ก็จะถือว่าเออก็ไกลอยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรเนาะจากตรงนี้ไปไปหน้าบ้านนะครับ วันนั้นเดินตั้งใจจะเดินมาดู
แล้วเราบ่ล่ะปลูกมันน่ะนะ ปลูกมันแล้วบ่
แม่ใส่บาตรนะฮะแต่ว่ามาไม่ถึง
นี่ดอกตอนไหนตอนนึงว่ามันจะได้
เดินเดินมาไม่ถึงนะไกล
อยู่บ้านอิตาลีแล้วเนาะ
นะฮะแต่ว่าวันนี้ก็
อืมอยู่นี่แล้วเราอยู่
สุขภาพแข็งแรงแล้วเดินมาถึงตรง
บ้านเราขายเนาะ
บ้านเราขายเด้บ้าน
สี่แยกนี้ได้แล้วนะครับก็
อิตาลีเอาเรา
อ่ะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู
จากแล้วก็บ่ฮู้เฮือน
นะครับ
นี่แต่เรามาอยู่นี่โดนนี่เด้เกือบเดือนแล้วเด้ล่ะ
มาดู
เพราะว่าเราปลูกมัน
บรรยากาศการใส่บาตร
ปลูกมันหน้าพร้อม
นะตอนเช้านะที่นี่นะฮะ
เราก็มาขาย ขาแข็งมัน
อ่า
นั่นแน่
กินยากินไปยาก็ได้
ไปหาหมอแต่นี่
อันมันก็ไปหาหมอหมองมันอยู่แล้วก็มามาบันโตนี่ล่ะว่าสิให้ เขาส่งบึงกาฬเขาว่ามันเขาร่องเขาร่อยแล้วว่าซั่น บ่ไปก็ได้ดอก เศร้าแล้วกินยาเอาว่าซั่น
กินยาย่างเงาะๆแงะๆแต่นั่นเนาะ
เออ เขาร่องเขาร่อยแล้วว่าซั่นหมอว่า พระเพิ่นกำลังมาพอดี
อ๋อพระกำลังมาบอกตอนนี้
จ้าไป
นี่มี
ก็คอยย่างออกกำลังกายดู
นี่ก็ แต่วันนี้ก็ ครับ
เบียร์ได้ถามหา
ตอนนี้ก็พระก็เริ่มเดินมาใกล้จะถึง บริเวณ ที่เป็นจุดใส่บาตรของที่นี่แล้วเนาะ ที่นี่ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งเนาะที่
ถาม
ที่พระเดินผ่านนะเดินผ่าน
เป็นอย่างไร
มาบิณฑบาตนะครับ ก็ตรงบริเวณสี่แยกตรงบริเวณนี้นะฮะ
เราก็ว่าไปเฮียดูไหล
ซึ่ง ถ้าด้านโน้นนะฮะก็ก็จะไม่เดินไม่ถึงเนาะก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ
บ่ได้บ่ได้ต้องนั่นนะ พูดน้ำเราก็ได้
นี่ก็จะมี
อยากขึ้นไป
เพื่อนบ้านนะครับมารอใส่ใส่บาตรนะครับ
เข้าไป
มารอใส่บาตรให้ให้กับพระ นะครับ อ่ามาแล้วครับ มีสามรูปก็จะเป็นก็จะอยู่อีกวัดหนึ่งนะฮะ ก็จะอยู่อีกวัดหนึ่ง
เจีย หลวงปู่บ่มาก็ไอรัดเอาล่ะ
แต่เราก็เป็นโรคจิตเป็นไร
อันนี้ก็จะอีกวัดหนึ่งเนาะเป็นวัดป่านะ เป็นสำนักสงฆ์นะสามรูปจะอยู่สำนักสงฆ์ ส่วนตัวนี้ก็ สี่องค์องค์องค์นี้ก็จะอยู่อีกวัดหนึ่งเนาะ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เอ๊ะ
ปวดเนาะคนแดดน้อยแดดเบี้ยก็เป็นมัน
แม่เมียเจ้าเขากัดมันน่ะ
อ้าวนี่แหละ
มาทางไหนมึงไปทางนั้นเลย
นะฮะคือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน
บ้านมึงอยู่ทางไหน
จะเห็นได้ว่า นะฮะ
ฉันไว้มา
พระสองวัดวัดหนึ่งจะไม่จะไม่ให้พรเนื่องจะเป็นสายธรรมยุทธ์ฮะ
โอ้ยจะ หาว่าคน
เป็นสายธรรมยุทธ์นะฮะก็
เอาเอาเอา
จะประมาณว่า ใส่บาตรแล้วก็ จะเดินมาแต่ว่าถ้าเป็น อ่า
คุณตาคอยสิซอย
อีกสายหนึ่งเนี่ยอ่าก็จะให้พรนะหลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วนะฮะ
ถือตู้ให้เราได้หน่อย
ก็ตำรวจง่ายดอกนะ
เอาบ้านพ่อใหญ่เพิ่นอยู่ไสล่ะ
บ้านมัน
ทางนี้บ่
ละน้อยถือโต๊ะไป
นะไปไปให้ โอ้ยเสียงดีไว้เพิ่นนี่เสียงดังฟังชัดเลย
มาทำเนี่ย
อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะปัญหาสุขภาพนะ
น้อยเขาก็จะมาขายทุกอย่างร้อยบาท
ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศยามเช้าหลังจากใส่บาตรเสร็จก็จะเดินจากสี่แยกมาที่หน้าบ้านนะฮะ อ๋อแต่วันนี้ก็ถือว่าเดินได้ไกลมากครับทุกคน แต่รู้สึกเสียวๆเสียวสันหลังแป๊บๆแป๊บๆอยู่เวลาเดินนะตอนนี้รู้สึกว่าเออ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นนะครับในการเดินวันนี้นะได้ไกลอยู่ แต่ว่าอ่ะ ก็มีอาการปวดแป๊บๆอยู่นะฮะแต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นครับดีขึ้น นะครับทุกคน นะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมการใส่บาตรเนาะ <coughs> ขออภัย ไอแล้วเสียวปะเนี่ยจากสี่แยกด้านนู้นนะฮะ เดินมา <coughs> ไอไม่ได้ครับ ไอก็จะแป๊บเลยตรงบริเวณสันหลังเนาะ ตอนนี้พยายามอย่าให้ไอเด็ดขาดนะครับ
นี่ทำมานั่งนี่ทำเลย นั่งเพื่อนขายนี่
ฮะ อ่า แม่ก็ ใส่บาตรเสร็จก็มาทำความสะอาดอ่ะ เรียกให้ไปนั่งอยู่ด้านนี้นะฮะ อ่ะ ส่วนพ่อก็หลังจากดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะไปดู นานะดูไร่นะครับ อ่าก็จะมีรถประจำตำแหน่ง อันนี้ก็รถซาเล้งนะฮะไปหาปลา อ่ะเอิ้นมาหน่อยไปเลยมันสิแล้วน้ำกลนเพิ่นกี่มาไงกันอะไรกันไปแล้ว อ่ะปิดไปก่อนเอามานี่สำลีสำลี สำลีไปเข้าบ้านก่อน อุ้ม เออเรียกสำลีไปก่อนช่วงนี้
ตาเลยเอาหลักเอาก็ไฟไหม้ดังไฟปิ้งปลาก็ต้องหุ้งเลยนะ
จับไว้จับไว้เดี๋ยวมันวิ่งตามพ่อเมื่อวานก็วิ่งตามพ่อทั้งสอง จะไปแล้วนะ
เอาไปรถ
สำลี ดื้อมากตัวนี้
ใส่บ่ผัวอะไรล่ะไปอัน เขามาขายทุกอย่างร้อยบาทไปซื้อไฟสายให้
ตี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  มันอยากวิ่งเห็นไหม
เดี๋ยวใส่แล้วตัวบนทางเนี่ย
อ่ะ
เขาจะไปโยกฟ้าไป
อ่ะดูดูมา ดูพ่อนะฮะมาเสร็จแล้วก็ดูพ่อนะ
แล้วนายแล้วหลังเนี่ยนะไปรถคอยมีอยู่ก็ไปนะ
เอาฟ้าไปทีละ เดี๋ยวมาสิเลียดำ
ไม่ปิ้งปลา
อ๋อจางไฟปิ้งปลา
ถ้ากินน้ำปลาครับเว้ย
เออ โอ้ชาเลยแม่เดินไปเมื่อกี้ชาเลย
อาจารย์เลี้ยวหลังเลย
ชาที่ขาเลยปั๊บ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 ตอนนี้ถือว่าเดินไกลไปหรือเปล่า
นั่งนี่นะบอกหลานนั่งย้อนขานี่นะอย่าไป
เออเดี๋ยวจะถ่ายก่อน
นั่งพอดีย้อนขานี่ ออกกำลังกาย
ครับ อ้าว อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านี้นะครับ พาทุกคนมาชม บรรยากาศนะ แม่ใส่บาตรตอนเช้านะครับที่สี่แยกบริเวณด้านโน้นนะที่จุดบริเวณที่พระเดินผ่านนะแล้วก็แอดก็ เดินให้ทุกคนได้ชมกัน นะว่าอาการเป็นอย่างไรดีขึ้นเยอะครับแต่ว่าวันนี้ก็หลังจากเดินเสร็จรู้สึกว่า แป๊บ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 อยู่ตรงบริเวณสันหลังอยู่แล้วก็รู้สึกเกิดอาการชาบริเวณสันหลัง แต่ว่าก็ต้องเดินเนาะเพราะว่าอยากหายนะฮะ ต้องต้องเดินนะฮะ นะดีขึ้นครับดีขึ้นตอนนี้ดีขึ้นมากๆนะก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับให้กันต่อไปครับกับมานา สตอรี่เด้อพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณอะไรด้วยครับเด้อขอจบคลิปนี้ก่อนครับสวัสดีครับ